การให้ทานมีประโยชน์อย่างไรคะ
ตอบ การให้ทานถ้าจะแยกแล้วเป็น3อย่างคือ 1. อมิสทานให้วัตถุสิ่งของ 2. ธรรมทานให้ความรู้ให้ปัญญา 3. อภัยทานให้อภัยสละกิเลส ในที่นี้คิดว่าคงจะถามมุ่งเอาการให้ประการแรกมากกว่า ว่าให้แล้วจะได้ประโยชน์หรือได้อานิสงส์อย่างไร ข้อนี้ในมงคลสูตรท่านบ่งชัดไว้เลยว่า ในบรรดามงคลชีวิต38ประการ ตามหลักศาสนาพุทธนั้น การให้ทานจัดเป็นมงคลชีวิตประการหนึ่ง คือในพระพุทธศาสนาท่านสอนว่า คนเราจะได้ดีจะมีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าหรือมั่งมีสีสุข ที่สำนวนใหม่ๆเขาว่า อยู่ดีกินดีได้ ก็ต้องอาศัยการทำด้วยตนเอง ตัวเองต้องประพฤติปฏิบัติดี ทำถูก เป็นสุจริตทั้งทางกาย วาจา และใจ มิใช่เกิดจากเทพยดาฟ้าดินบันดาล หรือดวงดาวอย่างที่ชาวโลกทั่วไปเชื่อและถือกัน เรียกว่าทุกคนต้องการมงคลชีวิตด้วยกันทั้งนั้น ทั้งชาววัดและชาวบ้าน คำว่ามงคล หมายถึงเหตุที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญดังกล่าวนั่นแหละ ใครทำใครได้ ไม่ใช่เกิดจากผู้อื่นเช่นว่านั้น มงคล38ข้อของพุทธศาสนาจึงเฟ้นหนัก ในเรื่องของการกระทำด้วยตนเอง ให้พึ่งตัวเองก่อนอื่น และให้ผลกับทุกคนเท่าเทียมกันหมด มิได้เลือกที่รักผลักที่ชังว่าต้องเป็นคนไทย ต้องเป็นชาวพุทธ หรือเป็นคนชั้นสูงชั้นต่ำอะไรทำนองนั้น มงคลเป็นหลักสัจธรรมคือเป็นธรรมชาติ ธรรมดาที่มีจริงเป็นจริงทุกยุคทุกสมัย ให้ผลแก่ผู้ปฏิบัติไปตามหลักและถูกหลักทุกคน โดยไม่เลือกชั้นวรรณะหรือเพศวัยใดๆ ผู้ปฏิบัติจะเป็นคนชาติไหนภาษาไหนก็ตาม หากปฏิบัติตัวประพฤติตน เข้าหลักเข้าเกณฑ์มงคลแล้ว เป็นได้ผลทัดเทียมกันหมด โดยผู้นั้นจะรู้จักมงคลเคยได้ยินมงคล หรือว่าเรียนรู้มงคลมาหรือไม่ก็ตาม ตรงกันข้าม แม้ผู้นั้นจะเรียนรู้มงคลอย่างละเอียดลึกซึ้ง ท่องจำได้คล่อง และสามารถบอกสอนคนอื่นได้ แต่ไม่เคยทำตามหลักนั้นเลย มงคลก็ไม่ได้แก่ผู้นั้น เปรียบให้เห็นง่ายๆเหมือนอาหาร อาหารมีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ให้ความอบอุ่น ให้กำลังกาย กำลังสมอง และให้ผิวพรรณ พระท่านว่าอาหารให้อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ อาหารนี้จะให้ประโยชน์แก่ผู้ที่รับประทานมาลงไปเท่านั้น และคนรับประทานจะรู้จักว่าเป็นอาหารชื่อนั้น ชื่อนี้ จะรู้จักวิธีปรุงหรือไม่ก็ตาม จะมีวิธีรีตอง ในเวลารับประทาน ท้ายสุดจะเป็นคนชาติไหน ภาษาใด รับประทานก็ตาม หากผู้นั้นสามารถกลืนอาหารนั้นลงท้องได้แล้ว เป็นได้รับประโยชน์จากอาหารนั้นพอๆกัน ตรงกันข้าม แม่ครัว หรือว่าพ่อครัว ผู้ฉลาดปรุงอาหารได้สารพัดชนิด รู้จักอาหารสารพัดอย่าง ชนิดที่นอนกอดตำราอาหาร หรือมีตำราอาหารอยู่ในสมองนั้นเทียว หากตัวเองไม่ได้รับประทานเองแล้ว ก็ไม่อาจได้รับประโยชน์จากอาหารนั้นๆเลย รู้จักแต่ปรุงให้คนอื่น อย่างดีก็ได้แต่ความอิ่มอกอิ่มใจเท่านั้น แต่ความอิ่มอกอิ่มใจนั้น จะเลี้ยงชีวิต เลี้ยงตัวไปได้สักกี่มื้อกัน หากไม่รับประทานเสียบ้าง พ่อครัวแม่ครัวก็ตายเป็นเหมือนกัน ที่พูดมาเสียยาวยืดเช่นนี้ ก็เพื่อจะปูพื้นคำตอบต่อไป เพราะว่าหากต่อไปพูดถึงคำว่ามงคลอีก ก็จะเข้าใจได้แจ่มแจ้งดี การให้ทาน พระท่านว่าเป็นมงคล เป็นเหตุแห่งความสุขความเจริญด้วยประการทั้งปวง หากจะพูดในมุมกลับก็ว่า ความตระหนี่ถี่เหนียว ใจแคบเป็นบ่อเกิดแห่งความเสื่อมด้วยประการทั้งปวง นั้นแล พูดแค่นี้อาจไม่ชัด จึงขอยกตำรามาอ้างอิงไว้เป็นหลักฐาน เพื่อความมั่นใจของผู้ปฏิบัติ และเพื่อให้เป็นข้อคิดแนวทาง แล้วหาทางพิสูจน์ต่อไปว่า เป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่ คือพระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงอานิสงส์ของการให้ทาน หรืออานิสงส์ของผู้ให้ทานไว้ แก่เสนาบดีคนหนึ่ง ชื่อว่าสีหะ ดังปรากฏในปัญจกนิบาต อังคุตรนิกาย ซึ่งพอสรุปเนื้อความในพระดำรัสนั้นได้ว่า ทายกและทานบดี คือผู้ถวายทาน ผู้เป็นเจ้าของทาน ให้ทานด้วยความกล้าหาญ ตัดความตระหนี่ออกเสียแล้ว และเป็นนาย เป็นเจ้าของทานเอง คือยกทานขึ้นเหนือหัว ให้แบบยกย่องทาน เต็มใจให้ ไม่ใช่ให้แบบให้ทานหรือให้เพื่อน ย่อมได้รับอานิสงส์5ประการคือ 1. ชนะสะปิโยโหติ มนาโป ย่อมเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของคน คือเป็นผู้ให้ทาน ถือว่าเป็นคนใจกว้างไม่คับแคบ เอาใจบริษัทบริวารดี จึงเป็นที่รักเป็นที่นับถือเกรงใจของบริษัทบริวารเหล่านั้น 2. สันโต สัปปุริสา พชันติ สัตบุรุษ ผู้สงบย่อมคบหาด้วย คือย่อมจะได้เพื่อนที่ดี คนดีจะสมัครมาเป็นเพื่อนมากหน้า ไปที่ไหนมีแต่คนรับรอง 3. กัลยาโน กิตติสัทโธ อัปภคจติ ชื่อเสียงดี ย่อมขจรขจายไป คือผู้ให้ทานเช่นนั้น จะมีแต่คนกล่าวขวัญถึง นำไปเป็นแบบอย่าง เช่นนางวิสาขา หรืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีนั้นเทียว แม้ตายไปแล้วนับพันปี ยังมีคนรู้จักดี 4. วิสารโท อุปสังกมติ อมังกุภูโต จะไปไหนมาไหน สถานที่ใด ก็เป็นคนอาจหาญไม่เก้อ ไม่เคอะเขิน เข้าไปในที่ประชุมชน คือผู้ที่ให้ทานย่อมเข้าไหนก็ได้ ไม่มีใครรังเกียจ จะเข้าหาพระ เข้าหาพระราชามหากษัตริย์ หรือชุมชนใหญ่โตแค่ไหน ย่อมได้รับการต้อนรับด้วยความยินดี และมีคนเป็นกำลังใจให้ ข้อนี้สืบเนื่องมาจากมีพวกพ้องคนรู้จักมากด้วย ดูตัวอย่างได้จากการเข้าเฝ้าในหลวงบริจาคทรัพย์ โดยเสด็จพระราชกุศลอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้บริจาคจะเข้าเฝ้าได้อย่างใกล้ชิด ต่อหน้าคนนับร้อย นับพัน ก็กล้าเข้าเฝ้า สี่ข้อนี้เป็นผลที่จะพึงได้รับในปัจจุบัน 5. สุขติง สักขังโลกัง อุปปัชชติ แตกกายวายชนไป แล้วย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ คือไปเสวยสุขในสถานที่ดีตลอดไป เท่านี้ก็คงจะพอโน้มน้าวจิตใจให้เห็นคุณค่าของการให้ทานบ้างได้กระมัง แต่อย่าเพิ่งเชื่อด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ผู้มีปัญหาควรทดลองพิสูจน์พิจารณา ให้เห็นถ่องแท้เสียก่อน ค่อยเชื่อดีกว่า จึงจะตรงกับหลักการในพระพุทธศาสนา ที่มิใช่เชื่ออะไรง่ายๆ เมื่อพิสูจน์แล้วโปรดทำทานให้ถูกหลักถูกวิธีเถิด แล้วมงคล อานิสงส์5ประการนี้ จะทยอยให้ผลแก่ท่านตามลำดับ